ครับผม มาดูต้นกระท่อมเสียบยอด บนตอกระทุ่มครับ ซึ่งผมได้เอาลงดินได้แค่สี่วันเองครับ แต่ก่อนผมแกะถุงผมจะแกะแล้วก็เลี้ยง เอาไว้อยู่เดือนกว่าครับ นี่ครับ ที่นี่ตอนปลูกผมก็ไม่ได้ลงคลิปครับ ดินนี่เป็นดินใหม่ครับ ดินถมใหม่ แต่วิธีการปลูกของผมครับ ผมจะขุดหลุม ครับขุดหลุมกลวงเท่าขอบยางรถนี่แหละครับ ครับ แต่ดินใหม่นี่ดีอย่างหนึ่งครับ คือดินไม่แน่น ครับ ดินมันร่วนซุย ที่นี่พื้นของหลุมนี่ผมจะ เอาขี้งัวเก่าครับ โรยลงก่อน โรยเสร็จแล้วผมก็แกะถุง ครับลงเลยแล้วก็เอาดินลงแล้วก็ โรยขี้งัวเก่าทั้งบนอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ ผมปลูกได้สี่วันครับ นี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งครับ แดดร้อนครับวันนี้ พอดีช่วงนี้ผมโดนกักตัวครับ นี่ครับนี่ต้นหนึ่ง ซึ่งอายุเท่ากันครับ ที่ตอนผมเสียบยอดผมก็ลงคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งครับ ตอนแก้ถุงผมก็ลง ครับ ในคลิปก่อนนู้นครับ นี่ครับเหมือนกันครับ แต่ผมยังไม่แก้ปลาติกครับ ครับผมก็ปลูกเหมือนกัน ครับ นี่ก็ปลูกสี่วันครับ ปลูกได้สี่วันครับ มาดูอีกต้นครับ ต้นมือนี้ที่ผมลงไปชุดก่อนครับ ต้นนี้ที่ผมลงประจำครับ ลงจนแทบอายเพื่อนแล้วครับ ลงบ่อยครับ ตอนนี้ต้นของเขาสูงครับ สองเมตรกว่าครับ นี่ครับต้น ต้นนี้ยิ่งตะงามครับนี่ ครับมาดูอีกต้นหนึ่งครับ เพราะว่าพื้นที่กับบ้านผมเริ่มแคบลงแล้วครับ ปลูกเยอะ นี่ครับนี่ต้นหนึ่งครับ ผมว่าลงสี่วันพร้อมกันครับ สมบูรณ์มาก ครับ อันนี้เป็นดินเก่าครับ แต่ดินถมใหม่นี่จะจะดีกว่าดินเก่าครับ เพราะว่ามันร่วนซุย เวลารดน้ำนี่น้ำมันไหลผ่านได้ครับ ครับนี่งามเลยครับ ผมก็ยังเหลือไว้ต้นหนึ่งครับ เพราะว่าเพื่อนเขาขอไว้ครับ นี่ครับ นี่ครับ พอดีเพื่อนเขาขอครับ ผมก็เลยเอาไว้ให้เขา ครับ แต่ใครที่ปลูกเฉพาะต้นสองต้นครับ ผมไม่เคยแต่งกิ่งเลยนะครับ เพราะว่าแต่ปลูกน้อยทิ้งกิ่งไว้เลยครับ ไม่ต้องไปแต่งนะสำหรับผมนะครับ ใบมันจะได้ออกหลายๆครับ ต้นจะไม่สูง ก็เหมือนต้นนี้ครับ เกิดใครอยากปลูกไปต้มทำเป็นยาสมุนไพรอย่างนี้ครับ ครับไม่ต้องไปตัดไปเก่งเลยครับ แต่ สำหรับผมนี่ผมจะไม่ตัดไม่แต่งครับ กิ่งออกเยอะยิ่งดีครับ เพราะว่าจะทำให้ต้นไม่สูง ครับไม่สูงเกินไป ครับยังไงก็ฝากเพื่อนทุกคนครับ ผมมีอะไรดีๆกับบ้านผม ครับ บางทีผมมีอะไรดีก็แนะนำเพื่อนมีอะไรดีก็แนะนำผมผมด้วยครับ ครับ ขอบคุณครับ